สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สตช. สั่งเร่งตรวจสอบให้ สตช. สั่งเร่งตรวจสอบชายฉกรรจ์ขับรถประกบ โยคีปอ โรเบิร์ต ยันไม่มีสั่งการ ล่าสุดพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนง โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงกรณีที่ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อว่าหลวงพี่อุเทนจากวัดท่าไม้ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อว่ามีชายฉกรรจ์พกปืนขับรถประกบและจอดขวางทางรถนายปอตนุพัฒน์และนายโรเบิร์ตไพบูลย์ผู้ต้องหาคดีแตงโมตกเรือเสียชีวิตระบุว่าลักษณะคล้ายตำรวจแล้วฝากร้องเรียนถึงพลตำรวจโทณัฐ สิงห์อุดมผู้บัญชาการตชด.และพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.ให้ช่วยเหลือพลตำรวจตรียิ่งยศกล่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรหากพบว่าเป็นบุคคลใดหรือเป็นข้าราชการตำรวจในสังกัดใดมีเจตนา หรือมีพฤติกรรมเข้าข่ายกระทำผิดให้ดำเนินการตามกรอบของกฎหมายทันทีซึ่งหากมีความคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งผลการตรวจสอบให้ทราบต่อไป อย่างไรก็ตามโฆษกสตช.ขอยืนยันว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้สั่งการหรือมีนโยบายให้ดำเนินการเช่นนั้นกับผู้ต้องหาในคดีไม่ว่าจะเป็นคดีนี้หรือคดีใดๆหากผู้ต้องหาในคดีมีพฤติกรรมที่จะผิดสัญญาประกันก็สามารถยกเลิกสัญญาประกันและนำตัวกลับมาควบคุมหรือส่งตัวฝากขังศาลได้อยู่แล้วทั้งนี้ผู้ต้องหาหรือผู้ที่รับความเสียหายจากพฤติกรรมดังกล่าวสามารถร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนพื้นที่เกิดเหตุ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ